สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ค่ะเฮามากินเอ่อ ขนมจีนนะคะ น้ำยานี่เลยค่ะ น้ำยา ปลากระป๋อง นี่จ้า อันนี้ประเทศมาให้เลยค่ะ น้ำยาปลากระป๋องเป็นแต่แซ่บจ้ะ ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องนะคะ มามาจ้า นี่ค่ะ บ่เว้าหลายยายหางแล้วจ้ะ มามาค่ะมากินน้ำกัน แซ่บๆเลยจ้า เฮ็ดใหม่ๆฮ้อนๆเลยนะจ๊ะ เพิ่นเพิ่งเฮ็ดเสร็จเมื่อกี้นี่ มาเด้อ มากินน้ำกันเด้อจ้า อืม เป็นตาแซ่บค่ะ เป็นตาแซ่บตานัว นี่เลย ว้าว เดี๋ยวขออนุญาตเอาอันนี้ลงก่อนเนาะ เอาถ้วยอันน้ำยาลงก่อนเดี๋ยว มันสิเหี่ย <laughs> มันจะเหี่ยนะคะ นี่ทุกคนเห็นว่าจ้ะ ว้าว เป็นตาแซ่บ มีผักด้วยเด้อ เพิ่นเอาผักมาให้ด้วย มีแตงไว้หนึ่งแตงอันนี้แตงอันอยู่ในตู้เย็น <laughs> อืม อืม แซ่บ แซ่บจ้ะ อืม น้ำเป็นนัวจ้ะ มีผักกันจองลวกพร้อม แต่นี่เรือจากเออที่สั่งเมื่อเช้านี้จ้ะ ซื้อเอ่อ ยี่สิบบาท มาสั่งน้ำ สั่งบะเมิด เหลือประมาณสองสองหน่วย <laughs>